Lamphun Property สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีที่สวยๆแปลงใหญ่ๆมาแนะนำกันอีก แปลงนี้เป็นสวนส้มโอ ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ ตรงนี้จะเป็นรอยต่อกับอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน แต่แปลงที่นี่ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นของอำเภอแม่ทา และอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นอำเภอเมืองครับ ที่เห็นอยู่นี่จะเป็นทางเข้าบริเวณด้านหน้า เข้ามาจากทางหลวงถนนใหญ่ประมาณสองร้อยเมตรครับ เมื่อเข้ามาเราจะเห็นต้นส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ครับ ท่านเจ้าของไปซื้อกิ่งพันธุ์มาจากสมุทรสงคราม ซึ่งเป็นสวนที่ชนะเลิศการประกวดส้มโอ เนื้อที่ในการปลูกส้มโอตรงบริเวณนี้ประมาณห้าสิบไร่ มีการเดินระบบน้ำเดินสปริงเกอร์ไว้ทั้งหมดนะครับ ที่เห็นรถไถวิ่งอยู่เมื่อกี้ก็เป็นการพ่นยานะครับ เพื่อป้องกันแมลง โดยจะพ่นอาทิตย์ละประมาณหนึ่งครั้ง และในส่วนของใต้ดินนี่ท่านเจ้าของก็ฝังท่อไว้ สำหรับรดน้ำต้นส้มโอ และก็จะมีการเว้นช่วงระยะห่างเพื่อให้ขับรถเข้าไปได้ในแต่ละช่องครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นลูกส้มโอที่ให้ผลผลิตแล้ว ส้มโอนี่ปลูกมาได้ประมาณห้าปีครับ มีอายุให้เก็บเกี่ยวผลผลิตประมาณหลายสิบปี ในหนึ่งปีสามารถให้ผลผลิตได้เก็บต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ จากในคลิปจะเห็นได้ว่าที่แปลงนี้อยู่ในหุบเขา มีภูเขาโอบล้อมอยู่ทุกด้านเลยครับ ในช่วงที่เรามาถ่ายทำเป็นช่วงต้นเดือนเมษายน ก็จะเป็นช่วงที่หน้าแล้งครับ แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างเยอะ ทำให้มองเห็นภูเขาไม่ค่อยชัด แล้วก็พื้นหญ้าก็จะเป็นสีเหลืองๆ ตามฤดูแล้งเนี่ยครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ก็จะเขียวหมดเลยนะครับสำหรับภายในสวนนี้ ในที่ดินแปลงนี้ท่านเจ้าของได้ทำถนนวิ่งไว้ไปทั่วทั้งแปลงครับ สามารถขับรถไปดูได้ทั่วทั้งทุกจุดของสวน ในที่ดินแปลงนี้มีไฟฟ้าแล้วก็น้ำนะครับ น้ำนี่ท่านเจ้าของนี่ขุดบ่อเองแล้วก็ใช้สูบขึ้นมาผ่านเครื่องกรอง ส่วนบ่อที่ท่านเจ้าของขุดก็นำมาถมเป็นตรงจุดบริเวณนี้ครับ ทำเป็นเหมือนเนินเขา ไว้สำหรับสร้างบ้านในอนาคต ตรงนี้สามารถมองเห็นต้นส้มโอได้โดยรอบครับ เรียงกันอย่างสวยงาม ถ้าทัศนวิสัยดีๆไม่มีฝุ่นควันนี่สามารถมองเห็นวิวเขาได้โดยรอบเลยครับ ตรงจุดนี้ท่านเจ้าของก็ตั้งใจไว้ว่าในอนาคตอาจจะสร้างบ้านขึ้นมาตรงบริเวณนี้ พอเราขึ้นมาดูบนเนินนี่เราจะเห็นได้ว่าต้นส้มโอนี่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีครับ ตรงส่วนอื่นที่ไม่ได้รับน้ำนี่จะแห้งแล้งหมดนะครับ แต่ส้มโอนี่ยังเขียวอยู่ และนี่ก็จะเป็นบ่อน้ำที่ท่านเจ้าของขุดไว้ เนื้อที่ของบ่อประมาณสามไร่ แล้วก็ลึกประมาณแปดเมตรเลยนะครับ ค่อนข้างกว้างมากสำหรับบ่อนี้ แล้วก็จะมีน้ำในบ่อนี้ไม่มีแห้งนะครับ ตรงจุดนี้ท่านเจ้าของได้นำปั๊มมาตั้งไว้ เพื่อสูบน้ำขึ้นมาใช้ภายในแปลงที่ โดยเดินเสาไฟฟ้ามาตรงบริเวณนี้ และนำแผงควบคุมมาตั้งไว้ครับ หากท่านใดมาซื้อที่ดินแปลงนี้ ก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาเพิ่มได้อีกครับ เพราะว่าบ่อมีขนาดค่อนข้างกว้าง สามารถที่จะทำสร้างรายได้ได้ หรือว่าจะไว้สำหรับบริโภคไว้เองภายในครอบครัวก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในจุดบริเวณที่ท่านเจ้าของทำแท้งน้ำไว้ครับ เราขับรถมาบริเวณด้านหลังของแปลงที่ จะเห็นเสาไฟฟ้าที่ท่านเจ้าของ เดินเข้ามาภายในแปลงที่ครับ ด้านหลังนี่ก็จะมีเนินที่มาจากดินที่ขุดบ่อนำมาถมไว้ตรงบริเวณนี้ ท่านเจ้าของก็มาสร้างแท้งน้ำอยู่ด้านบนของเนินนี่ครับ เห็นท่อฟ้าๆนี่ก็จะเป็นท่อที่ดึงน้ำขึ้นมาจากบ่อขึ้นมาเก็บไว้ด้านบนนี่ จุน้ำได้หลายหมื่นลิตรเลยนะครับ แท้งน้ำนี่ก็จะใช้หลักการแรงโน้มถ่วงของโลก ส่งน้ำลงมาบริเวณด้านล่าง และนี่ก็จะเป็นถนนที่สามารถขับรถขึ้นมาได้บนแท้งน้ำนี่ครับ ตัวแท้งนี่ทำจากอิฐบล็อกและฉาบด้วยปูนหนามากครับ ดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ทำอย่างดีครับ สามารถเก็บน้ำได้เยอะมาก แข็งแรงทนทาน และตรงจุดนี้ถ้าเคลียร์พื้นที่ให้โล่ง ก็จะเป็นจุดที่สามารถมองเห็นได้ทั้งแปลงที่เลยครับ เพราะว่าเป็นจุดที่สูงที่สุด การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็ไม่ไกลนะครับ ห่างจากตัวเมืองลำพูนเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่ทา สิบสี่ กิโลเมตร ห่างจากห้างบิ๊กซีลำพูน ยี่สิบ กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงใหม่ สี่สิบแปด กิโลเมตรครับ ก็ใช้เวลาขับรถประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโรงจอดรถขนาดใหญ่ครับ ที่นี่จะมีโรงจอดรถอยู่สองโรง เป็นโครงเหล็กครับ หลังคาสูง แล้วก็ขึงลวดสลิงไว้กันแรงลมครับ สามารถจอดรถขนาดใหญ่ได้ และที่เห็นเป็นตู้คอนเทนเนอร์นั่นก็จะเป็นห้องเก็บของครับ หรือว่าเราสามารถจะปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นห้องออฟฟิศหรือว่าห้องพักก็ได้ครับ ส่วนด้านหลังที่เห็นนู่นก็จะเป็นโรงจอดรถอีก ซึ่งเป็นโรงขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีขนาดเล็กอีกหนึ่งโรงครับ ที่เห็นที่ไถโล่งๆนี่ก็จะเป็นที่แปลงนี้ทั้งหมด ที่เห็นสีเขียวแล้วก็สีฟ้าด้านหน้านั่นก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ ใช้สำหรับพักผ่อนนะครับสำหรับท่านเจ้าของก็มีติดแอร์ให้ด้วยนะครับ ท่านใดซื้อที่ดินแปลงนี้ท่านเจ้าของก็ให้ทั้งหมดนี้เลยนะครับ ที่เห็นอยู่ในภาพ รวมถึงรถแบ็คโฮแล้วก็รถไถที่เป็นคูโบต้าสีแดงที่เห็นตอนต้นคลิปนะครับท่านเจ้าของก็ให้ทั้งหมดเลย ในส่วนของพื้นที่ด้านข้างนี่ท่านเจ้าของก็ไถไปบ้างแล้วในบางส่วนครับ ยังเหลือบริเวณที่เป็นป่ารกๆนี่อีกนะครับ ท่านเจ้าของรออีกประมาณเดือนสองเดือนข้างหน้า ก็กะว่าจะไถ หากยังไม่มีผู้ใดมาซื้อที่แปลงนี้นะครับ รถแบ็คโฮคันนี้ท่านเจ้าของซื้อมาในราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาท แล้วก็วางเครื่องใหม่อีกประมาณสามแสนกว่าบาท ก็จะมอบให้กับคนที่มาซื้อที่แปลงนี้เลยนะครับ ยังใช้ได้อยู่ตามปกติ ถัดจากโรงจอดรถตรงนี้ไปที่เห็นห้องสีครีมๆประตูสีน้ำตาลครับ ก็จะเป็นห้องพักอีกห้องหนึ่ง ซึ่งสามารถเข้าพักได้เลยนะครับ เพราะว่าห้องนี้ก็จะติดแอร์ด้วยครับ เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้จะเป็นนสสามกครับ เนื้อที่ประมาณ เจ็ดสิบ ไร่ แล้วก็จะเป็นนสสองอีก สี่สิบเก้า ไร่ และที่เหลือจะเป็นที่ครอบครองครับ รวมเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ สองร้อยสิบ ไร่ ท่านเจ้าของตั้งขายไว้ในตอนนี้ ไร่ละ สองแสน บาทครับ ถ้าอีกประมาณ สี่ห้า เดือนยังไม่มีท่านใดมาซื้อ ท่านเจ้าของจะนำไปเปลี่ยนเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ ราคาที่ดินก็จะปรับขึ้นอีกครับ ท่านสามารถเข้าไปดูข้อมูลทางช่องของเรา ผ่านทางโซเชียลแพลตฟอร์มอื่น คือใน Facebook และใน TikTok ใช้ชื่อ Lamphun Property สะกดเป็นภาษาอังกฤษครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปที่ดินสวยๆ แปลงต่อๆไป